สวัสดีครับ ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวจะมารีวิวเปลี่ยนจอกับเปลี่ยนกล้องหน้าของ Oppo F9 นะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะ อันนี้เป็นจอตัวเก่านะครับที่มันเสีย ลูกค้าแจ้งว่า ทำตกมา ลูกค้าแจ้งว่าทำตกมาหน้าจอแตกนะครับ ตรงนี้นะ มันไม่สามารถใช้งานได้นะ แล้วก็จังหวะที่หน้าจอแตกเนี่ยฝุ่นมันก็เข้าไปที่กล้องหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องหน้าของตัว Oppo F9 ก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวกล้องหน้าตัวใหม่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คเครื่องก่อนที่จะส่งกลับนะ ตอนแรกให้ดู ที่สัญญาณซิมนะครับ ตรงนี้สัญญาณซิมขึ้นนะ Wi-Fi ใช้ได้ แล้วก็เดี๋ยวลองโทรดูนะครับ
ดีต้อนรับเข้าสู่บริการยกเลิกข้อความ ดอกจัน 137 บริการ
สามารถโทรได้นะครับ แล้วก็ลำโพงเนี่ยก็มีเสียงออกด้วยนะ แล้วก็มาลองที่ระบบชาร์จบ้าง เสียบสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ ตัวชาร์จเสียบเข้านะครับ แล้วก็ระบบทัชสกรีน ลองเช็คทัชสกรีนหน่อย นี่ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มโฮม สามารถกดได้นะครับ เลื่อนได้เลยนะ นี่ ลองวาดหน้าจอ ค่อยๆวาดไปเรื่อยๆให้มันทั่วหน้าจอนะครับ สามารถสัมผัสได้นะครับ ดูที่สีจอกันบ้าง สีจอก็เป็นแบบนี้เลย ลองกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ อันนี้เป็นกล้องหลังนะ กล้องโฟกัสนะครับ ลองกล้องหน้าบ้าง กล้องหน้าสามารถถ่ายได้นะครับ แล้วก็เช็คปุ่มกด ลดเสียง เพิ่มเสียง ล็อกหน้าจอ ใช้ได้นะครับ มาดูตรงเซ็นเซอร์บ้าง เซ็นเซอร์เวลาโทรออกนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการยกเลิกข้อความ ดอกจัน 137 บริการไม่คิดค่าบริการค่ะ
เซ็นเซอร์ตัดนะครับ
For English please press 9
นี่ แล้วก็เสียงตรงลำโพงออกนะครับ
ตรวจสอบ
ลองบันทึกเสียงบ้างนะครับ ฮัลโหลทดสอบบันทึกเสียงหลังจากซ่อมไปสามารถบันทึกเสียงได้ไหมฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลเช็ค ลองเล่นดู ทดสอบบันทึกเสียงหลังจากซ่อมไปสามารถบันทึกเสียงได้ไหมฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลเช็คลองเล่น สามารถใช้งานได้นะครับ ก็เครื่องลูกค้าที่บ้านอยู่ไกลหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดสามารถส่งมาทางขนส่งได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคอรี่หรือว่าไปรษณีย์พอหลังจากส่งมาเนี่ยทางร้านก็จะซ่อมก่อน แล้วก็เช็คให้ก่อน แล้วถ่ายวิดีโอให้ดูว่ามันสามารถใช้งานได้ แล้วลูกค้าค่อยโอนเงินมานะครับ สะดวกมากเลย ไม่ว่าจะเป็นจอแตกหรือว่าเป็นแบตก็สามารถส่งมาซ่อมได้เลยนะครับ ที่ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ขอบคุณมากครับ